เฮ้ยอะไรอ่ะอี เฮ้ย อะไร ไม่ธงประเทศเราเอ้ยขวานปักขาฉันเอ้ย ย่า เฮ้ยบุกมาแล้วปิ้ว มานี่เลยแก ชิงเลย เอ้ยอาวุธหลุดใส่แขนฉัน แน่จริงก็มาเลยฟ้าไม่กลัวหรอกยายตูม อีด อะไรฟะน่ะ มีอีดอีดอีดปู วายกระสุนไม่ออกเอ้ยเอ้ยปืนกระสุนหมด เอ้ยต่อยกันเลยยายเฟียง ยา ไอ อะไรวะเนี่ย ยาเพื่อเราช่วยนายเองอ่ะ เอ้ยไม่นะอ่า เอ้ยฉันยังไม่ตายเอ้ยยังไม่ตายเหรอยายตูมอ่ะ ยิดตูม เฮ้ยพวกเราเราต้องบุกให้มันดีเข้าใจไหมเข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจครับ พวกเราอ่ะอย่าตายบุกมันให้ดีๆ กลางวันนี้คือการประชุม แล้วถ้าประชุมเสร็จฉันจะปล่อยไปกินอาหารโอเคไหมรับทราบ ฉันขอให้พวกนายไปกินข้าวอย่างดี มีตูมเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยศัตรูบุกแล้วครับหัวหน้าเฮ้ยศัตรูบุกแล้วเหรอ ดีแล้วอ้าวมีคนตายคนหนึ่งด้วยโอ้ my god เชียวเชียงชงชงชงคิงเอ้ยอะไรวะเนี่ย รีบหนีเร็วศัตรูบุกแล้ว อะไรอ่ะเอ้ยระเบิด เอ้ยหัวหน้ามาอยู่แล้วนะ หัวหน้า รีบ กดปุ่มปิ๊ด ปูดปูดปูด ตา ฉันยังไม่ตายอ่ะไฟไหม้ฮ่าฮ่าอีสีหนู กระโดดไปใส่ก่อนที่ฉันจะจบชีวิต หัวหน้าเพื่อนเราตายกันหมดเลย หัวหน้าเอ้ยเพื่อนอะไรวะน่ะ หัวหน้า โอ้ระเบิดไปอีกทีเอ้ยเอ้ย ไม่ไม่หัวหน้าไม่อยากตาย อย่า ไอหัวหน้าแก หัวขาดเลย เฮ้ยบุกเร็วบุกบุกบุกไก จัดการทิ้ง อย่า อย่า อะไรวะเนี่ย ว้าวเอ้ย ไอชั่วร้าย อย่า คิงคิง อะไรวะเนี่ย ไอ้นั่นมันใครน่ะ ปิงปิงปิง ทำไมมันไม่พูดวะน่ะ เงียวเงียวเฮ้ยปิง อะไรวะเนี่ยไฟไหม้ หนีเร็วพวกนายหนีไม่ทันแล้วแหละ ไม่นะ เงียว เอ้ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดีแล้วก็ได้มันเป็นหน้าที่ปืนพกชักกระสุนปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เฮ้ยศัตรู ปิงไอ้ ฉันไม่ล้มเว้ย อย่า อย่ามาต่อยฉันนะ ปิงเอ้ยยิงไม่โดนอีตู เอ้ยอี ขาดำซาจีตูม ว้าว อะไรวะน่ะ เอ้ย หนี หนีหนี กดกระดิ่ง นี่โคตรโหดเลยสกูตเตอร์ อะไรวะเนี่ย ขับไปอีก อ้ายอะไรเนี่ยกระเด็นเลยอ้าย ว้าว ฉันตายแล้ว อะไรวะนะ ยากระโดดร่มเมียว โอเคถึงพื้นแล้ว ยีดตูมได้เวลาล่าคนแล้วเอากระเป๋า โฆษณาเอ๊ ไม่ได้ออกสักที เอ้ย อะไรวะน่ะ ใช่ ฉันกระโดดร่มลงมา ฉันไม่เห็นนายเลย เอ้ย ไม่เห็นแล้วเหรอ เอ้ย แค่ไม่เห็นกระโดดยิงแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่ตายเว้ย อย่า ปิ้ว ปิ้ว เอ้ย ยิงก่อนที่ฉันจะตาย อย่า เอ้ย ตูม เอ้ย ตีลังกา เอ้ย ยังไม่ตายเว้ย เอ้า เดี๋ยวนะ ลำแสงพิฆาตดวงตา เสียบตาชิบหายเลย ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดซับด้วยเด้อ เป่า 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 จำเรื่องจะมา เป่า โย่ นี่คือเสียงเด็กวัด ลำแสงพิฆาตดวงตา กดซับ